เป็นประเด็นในวงการบันเทิงที่ทำให้หลายคนอยากรู้กันอีกแล้วหลังเพจจับโป๊ะดาราเปิดประเด็นร้อนวงการบันเทิงถึงวีรกรรมนักร้องชายท่านหนึ่งโดยบอกว่านักร้องแฟนตัวแม่แรงสุดๆแบบสุดๆว้ายแรงมากถึงขั้นเอามือทาบอกแล้วร้องกรีดไปเจ็ดบ้านแปดบ้านล่าสุดมีนกกระเรียงปีกสีชมพูมารายงานว่าเห็นนักร้องหนุ่มแฟนตัวแม่ตัวมารดาไปเมาแอ เมาไม่เท่าไหร่ไปวีนบึ้มในบ่อนค่ะใช่ค่ะบ่อนค่ะดีนะคะที่ลูกน้องของชาวบ่อนไม่รุมเข้าให้แฮชแท็กเดียนเองก็หนักใจแฮชแท็กตัวแม่ตัวมัมแฮชแท็กขนลุกซู่เลยแฮชแท็กจับโป๊ะดาราหวายแรงมาก ซึ่งประเด็นที่เกิดขึ้นก็ทำให้ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์คาดเดาต่างๆนานาอาทิหน้าลอยมาเลยค่ะมีคนเดียวแหละสอบผ่านวันนี้สอบผ่านเลยข้อนี้ทำไมเหมือนเรารู้แต่คงไม่ใช่มั้งนักร้องแฟนตัวแม่ตัวมารดาข้อนี้สอบผ่านข้อนี้ฉันได้ไม่ต้องคิดเยอะตัวแม่ตัวมัมตัวมารดาตัวคลอดบุตรเป็นบุญของแม่หญิงนะคะที่ไม่ได้ไปต่อบุญของจุดๆๆศีลเสมอกันเห็นเมาเกือบทุกคลิปโชคดีของปอเมืองไทยมีบ่อนด้วยหรือ พร้อมทั้งมีคนแอบใส่อักษรย่อเอาไว้รัวๆด้วย ซึ่งข่าวลือนักร้องแฟนตัวแม่ตัวมารดาตัวคลอดบุตรในบ่อนก็ถูกโยงไปถึงกวินท์ดูวาลแฟนของปุ้มปุ้ยซึ่งเธอก็ไม่ปล่อยให้รอนานพอเมื่อเรื่องนี้ไปถึงหูของปุ้มปุ้ยก็ไม่ปล่อยให้เมาส์กันนานออกมาเคลียร์ชัดแทนสามีเลยว่าอย่าหาดาวเป็นสามีดิฉันค่ะถึงวันนี้นางทำงานเลี้ยงลูกอยู่บ้านเรามีกินบุหรี่มิสูบระหว่างเข้าบ่อนกับเมาแอคำถามคือเอาตังค์ที่ไหนไปเล่นไปกินคะบางทีก็งึดนะ เรียกว่าปุ้มปุ้ยก็ออกมาตอบชัดแล้วว่าข่าวลือที่ว่านักร้องชายแฟนตัวแม่ตัวมัมตัวมารดาตัวคลอดบุตรไปเมาวีนในบ่อนนี้ไม่ใช่สามีของเธออย่างหนุ่มกวินท์ดูวาลจ้า อย่างไรก็ตามแม้ตอนนี้จะยังไม่รู้ว่าใครเป็นใครแต่เอาเป็นว่าอย่าลืมคอมเมนต์ให้มีขอบเขตกันนะครับไม่อย่างนั้นระวังจะโดนฟ้องเอาได้
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ